สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกับยายบุญรัตน์พากินอีกแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นหมกหัวปลีใส่หมู หมกหัวปลีใส่หมูค่ะเพื่อนๆ มาแซ่บๆนำกัน <laughs> หมกใหม่ๆฮ้อนๆค่ะเพื่อนๆ เด้อ กินหมกหัวปลีนำกันกับยายบุญรัตน์ โอ้ย แมงวันได้กลิ่นปลาแดกมาแล้ว ผมกินตำ <laughs> หมกใส่ปลาแดกแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาร้า ยายบุญรัตน์ห่อหมกบ่เป็น ได้ห่อแบบแปะๆจั่งซี้ล่ะ <laughs> พับๆใส่โลด แซ่บคือเก่าค่ะเพื่อนๆ เด้ แซ่บคัก มา แซ่บๆนำกันกับยายบุญรัตน์ค่ะเพื่อนๆ หมกหัวปลี หัวปลีค่ะเพื่อน หัวปลี กับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะเพื่อน ผักก็หลายอันหลายอย่างอยู่ ผักนี่ ผักกาดขาว ผักกาดหิน ผักกาดหื้นบ้านเฮานี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ลูกโดด อันนี้อันเบี้ยผัก ผักกาดบ้านเฮาเดี๋ยวผักกาดน้อยค่ะเพื่อนๆ ผักกาดน้อย มาเด้อ แซ่บๆนำกันกับยายบุญรัตน์ค่ะเพื่อนๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา แซ่บเลยมื้อนี้ เยอะ อาหารอีสานบ้านเราค่ะ นี่ก็หมกใส่หมูค่ะเพื่อนๆ หมกใส่หมู ใส่ผักอีตู่ ผักชีลาวค่ะ แซ่บ นัวดี บักพริก ยายบุญรัตน์บ่ใส่บักพริกหลาย มากัดลูกโดดเอา เอาผู้เฒ่าเพิ่นกินบักพริกบ่ได้ หมกไปสู่ผู้เฒ่ากินนำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หมกหัวปีใส่หยวกกล้วย บ่แม่นหยวก <laughs> บ่ผิด ปี หมกหัวปีใส่หมูค่ะ ผักกาดหืน แซ่บค่ะเพื่อน ลูกโดด ตุ้ยใช่ไหม ใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีตู่ค่ะ เข้ากันค่ะ อาหารอีสาน ผักกาดหิน วาซาบิอีสานเขาว่า <laughs> ผักกาดหิน <laughs> มันออกดัง กินเข้าไปออกดังแล้วค่ะเพื่อน เออ คำใหญ่ๆ ค่อยแซ่บ แซ่บเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แซ่บครับ หมกหัวปลีใส่หมู แซ่บๆค่ะเพื่อน บ๊ายบาย ยาวละ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ